วันนี้ เรายังให้ติดองค์จริงแล้วก็เป็นทองเราก็ติด ถึงทองจะแพงเราก็ยังให้ติดอยู่นะตอนนี้ทองใบที่เราติดประมาณ3 บาทนะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี
แต่พ่อก็ยังให้ติด ทองทองแท้ แล้วองค์ท่านก็เหลืองเหมือนทอง
วิหารหลวงพ่อทอง
น้องถ้ามีเวลาพาท่านมาปูพื้นก็ได้นะ
ครับเราก็จะเข้าไปในวิหารหลวงพ่อทอง จุดจำหน่าย ดอกไม้ธูปเทียน โอเค เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปในอุโบสถ ไหว้หลวงพ่อทองกัน วัดเขาตะเครา หลังคาอุโบสถสีขาวสวยงาม สวยงามมาก นี่เราก็จะขึ้นโบสถ์ เข้าไป กราบหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทหารซ้าย หลวงพ่อทหารขวา
อันนี้องค์จริงเลยนะ
องค์จริงเหรอครับหลวงพ่อ
ถ่ายรูปได้ด้วย นี่องค์จริงๆเลย
องค์จริงนะครับ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราองค์จริง
ของนะ ถึงองค์ที่ลอยน้ำ ตรงนี้เลย